คำศัพท์การเมือง เลือกตั้ง 2569 ประชามติ แก้รัฐธรรมนูญ รัฐบาลเสียงข้างมาก รัฐบาลเสียงข้างน้อย พรรคสีน้ำเงิน พรรคส้ม พรรคร่วมรัฐบาล พรรคร่วมฝ่ายค้าน รัฐบาลข้ามขั้ว เทคโนแครต ช้างชนช้าง เสียงปริ่มน้ำ ทุนสีเทา สินบน กลุ่มอิทธิพล กลุ่มผลประโยชน์ บ้านใหญ่ บ้านใหม่ วิ่งเต้นหรือล็อบบี้ ทุจริตทางการเมือง